สวัสดีครับวันนี้ Mongkol on tour ก็พาเพื่อนๆไปเที่ยวกันที่ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ตอนนี้ก็เป็นด้านหน้านะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะ นักท่องเที่ยวค่อนข้างหนาตานะครับ ตรงนั้นมีจักรยานให้เช่าเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูป ที่มีพญานาคมีช้าง แล้วก็จะมีร้านค้าขายกระเป๋าขาย เครื่องจักสานนะครับผม จะรอบๆแบบนี้เลยนะครับ คนเยอะนะวันนี้วันเสาร์นะครับผม รอบๆก็จะขนาดนี้ อะไรอะเฮ้ยอะ หอหออะไร อยู่ตรงนี้ก่อนสวยๆเนี่ย อืม น้ำเต็มๆแบบนี้เลย ตัวเขื่อนอยู่ด้านนู้น ไกด์บุญเลิศพามาใหม่ด้านนี้ โน่นครับผมตัวเขื่อนอยู่ด้านโน้นนะครับ น้ำค่อนข้างเยอะ ทิวเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ เขาบอกว่ากินพื้นที่สองจังหวัด ลพบุรีกับสระบุรี กว้างมากเลย นี่พามาดูน้ำผม พามาเที่ยวเขื่อนนะครับ จะเดินไปดูข้างหน้ากันว่าจะเป็นยังไงมั่ง ตรงนี้ก็เป็นที่เด็กๆนะไป โอ้โห พญานาค และดอกทานตะวัน ช้างคู่นะครับผม ก็ลิงอยู่ด้านโน้นเขาถ่ายรูปกัน อืม นี่เขาทำอะไรเล่นว่าว ยินดีต้อนรับสู่เขื่อนป่าสักตรงนี้เป็นจุดถ่ายรูปนะครับผม ด้านนี้ก็จะมีช้าง ตรงนี้จะมีลิง ช้างหางเป็นปลานะ ข้างหน้าเป็นช้างข้างหลังเป็นปลา อันนี้เป็นพญานาคครับผม พญานาคคู่ หางอยู่ในน้ำ ตัวอยู่ด้านบนนะครับ นักท่องเที่ยวก็จะมาถ่ายรูปกันตรงนี้นะครับ บรรยากาศก็เย็นๆนะ ลมแรงๆ ยาวไปยันนู้นเลย เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ จุดถ่ายรูปที่ด้านหนึ่งครับ ดอกทานตะวัน ใกล้ๆกับพญานาค ด้านนี้ก็จะเป็นสวนหย่อม ให้นั่งพักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็มีหนุมาน ให้ถ่ายรูปที่ด้านโน้นนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นร้านค้า ร่มรื่นดีนะครับผม คนก็มาพักผ่อนกันเยอะ ร้านค้าขายของกิน ตรงนี้เป็นชายฝั่งที่ใกล้น้ำที่สุด คลื่นก็จะแรงๆขนาดนี้นะครับ ซัดเข้าหาฝั่งแบบนี้นะครับ เขื่อนนะครับ ลมเย็นมากนะครับผม ลมแรง นี่เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับผม ด้านนี้เป็นเขื่อนนะ ตัวเขื่อนนะครับผม ประตูระบายน้ำ แล้วตรงนู้นจะเป็นเขื่อนดินนะครับ ที่ยาวที่สุดนะ เขาบอก น้ำเยอะมากนะครับ เกือบถึงฝั่ง พัดขึ้นมานะ อีกนิดเดียวมันก็จะ ท่วมมายันนี่แล้วนะครับ เขื่อนป่าสัก อันนี้เป็นทางเดินนะเดินไปยังสันเขื่อน ถ้าเดินกลับไปก็เป็นที่จอดรถ แล้วก็ร้านขายของ วันนี้มาวันเสาร์ วันปิยะซะด้วยนะครับ จอดรถสักไกลแล้วก็เดิน พักหนึ่งเลยนะครับผม เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ สภาพก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่เป็นหน้าเขื่อนนะครับ ลมแรงมากเลยนะสงสัยจะได้ยินเสียงลม เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ นี่นะครับเป็นที่พักผ่อน ที่มาก็คนมาเที่ยวแล้วก็มาพักผ่อนกัน เยอะนะ แต่อยู่ทางด้านนู้นนะครับทางนี้ไม่ค่อยมี วันนี้ก็ขอจบคลิปพามาเที่ยวชมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับผม ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมครับผมวันนี้เป็นวันหยุดพอดีนะคนก็จะเยอะเป็นพิเศษ วันปิยมหาราชนะครับ สภาพ สิ่งแวดล้อมเขื่อน วิวทิวทัศน์น้ำเย็นๆลมเย็นๆนะครับผม ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Mongkol on tour ด้วยนะครับขอบคุณครับ